ดอเด็กอ่ะระบายสีดอเด็กค่ะ
ตัวนี้นะ
ค่ะ แขนเสื้อ อ่าใส่เสื้อสีชมพู อย่าให้โดนคอนะคะ อย่าให้โดนแขนนะคะ สีชมพูอย่าให้พยายามอย่าออกเส้นนะคะ อย่าออกเส้นนะคะลูก โอเค โอเค very good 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 โอเค ต่อไปกางเกงใส่สีอะไรคะกางเกง เด็กใส่กางเกงสีอะไร
สี สีเหลืองค่ะ
อ่า สีเหลืองก็ใส่ไปเลยค่ะ อย่าให้ไประบายถึงขานะคะ โอเค อ่า ระบายมา อย่าพยายามให้ออกเส้นนะคะ
ค่ะ
โอเค ต่อไป
สีสว่างใจ
รองเท้า รองเท้าสีอะไร รองเท้ากับถุงเท้าสีเหมือนกันเลย จะได้เท่ๆ โอเค โอเค โอเคค่ะ เอาแขน แขนกับหน้าสีอะไรคะ
สีไข่ค่ะ
อ่า เอาไข่มาใส่เลย อย่าให้โดนผมนะคะ
ค่ะ
อย่าลืมหูด้วยนะคะ หูก็สีไข่ อ่ะ แขนค่ะ
หูเสีย
แขน อาร์ม
อามแข็ง
ถูกต้อง อย่าให้มันเลอะนะคะ โอ้กูดกูด อ่ะ ต่อไปผม เด็กผมสีอะไรดี
นี่
สีอะไรคะ สีน้ำตาล brown
เปล่า
brown นะคะ อย่าให้มันออกเส้นนะคะลูก
เปล่า
อย่าให้เห็นสีขาวด้วย เออ เอาหมุนหมุนจะได้ช่วยให้มันสวยงามนะคะ เรียน on hand นะคะ
เสร็จแล้ว
ไหนเสร็จแล้ว อ่ะ ต่อไปอ่านตามตัวอะไรคะ ถออะไร
ขอทาน
ถอฐานเข้ามา
ลอง
ทอนาง
ทุนหน้าขาวพระพุทธเฒ่าเดินย่องพระเนรไม่มองพระเด็กต้นมน
เก่งมากค่ะ อ่าหน้าต่อไปค่ะ
ขอไข่
ตัวอะไรคะ จออะไรนี่ ตัวอะไรนี่ หน้าสุดท้ายแล้ว จออะไร
ขอไข่
ตัวอะไร ตัวอะไรเนี่ย จอ
จาน
อ่า จอจานให้วงกลมรูปจอจานหน้าสุดท้ายแล้วนะคะ
ใช่ หนูทำเสร็จหมดแล้วตอนนี้เขาแอบแอบ
เออ อ่าแอนแอนไม่ทำ อ่ะ จอจาน ระบายจอจานค่ะ
หนูทำเสร็จเร็ว
จอจานตัวแรกสี
นี่
พิง
พิงนี่พู
อย่าให้มันออกจากวงกลมนะคะ
พิงสีชมพู
พิง ถูกต้องค่ะ
กรีนสีเขียว
อ่า อย่าพึ่ง อ่าทำสมาธิเดี๋ยวมันจะออก อย่าให้มันออกจากวงกลมนะ อย่าให้มันเห็นพื้นสีขาวด้วยนะคะ ระบายให้มันเนียนๆ อย่าให้มันออกจากเส้น เราต้องใช้สมาธินิดนึง
หนูหนูไม่ออกใช่ไหมเนี่ย
อ่า ไม่ออกค่ะ อย่าให้มันออกค่ะ อย่าให้มันสีขาวด้วย อ่า ถูกต้องค่ะ ระบายลงมา นั่นแหละ นั่นแหละ สีขาวนะ เกลี่ยสีขาวนิดนึง เนี่ยเห็นไหมมันเห็นสีขาว โอเค ต่อไปจอจานตัวที่สองสีอะไรคะ
สี นี่ค่ะ
สีอะไร สีเกรเรส
เดสสีแดง
อ่า ระบายเลยค่ะ
ไม่ใช่ สีส้ม
ไม่ใช่ สีแดง
ระบายก็รู้แล้ว
เออ นั่นไง แดง มันแดงออก
แดง
ไม่ใช่แดงมาก มันแดงออก
แดงส้ม
ส้มๆ อ่า แดงส้ม แดงส้ม red red orange เหรอ
และชา
อ๋อ สี red and สีส้มนะคะ สีแดงกับสีส้ม อ่ะ ออกสีส้ม อ่ะ orange ถูกต้อง อย่าให้เห็นพื้นสีขาวนะคะ อย่าให้ออกวงกลมนะคะ อ่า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  อย่าให้เห็นพื้นสีขาวนะ ต้องเกลี่ยนะคะ แน่แน่อย่าเร็ว อย่าเร็ว อย่ารีบ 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 อ่าอ่าเกลี่ยนี่นี่นี่จิ้วจิ้วนี่จิ้วจิ้ว
ไหน
นี่ไงตรงนี้สีขาวนิดนึง นี่นี่เห็นไหมนี่นี่ นี่ตรงที่ชี้ โอเค โอเค จอจานตัวที่สามค่ะ สีอะไรคะ
สีนี่
สีอะไรคะ สี
สีเหลือง
เย็น
เดนโดสีเหลือง
ค่ะ ไปเลย
นี่ มัน
on hand นะคะ
อ่อนงาม
on hand คือทำที่บ้าน
ทำอยู่ที่โรงเรียน
อ่าทำที่โรงเรียนของใคร
ไม่พูดผิด
ทำที่โรงเรียนใคร
แม่ไก่
อ่า ไม่ใช่ทำที่โรงเรียนพี่คิด
ใช่
อ่า จอจาน อย่าให้มันออกเส้นนะคะลูก
มันหยุด ไม่ได้หยุดนะมันหยุด
หยุด เพราะว่าที่โรงเรียนพี่คิดมีเด็กติด โควิดก็เลยต้องได้เรียน
ชอบ
on hand ถือที่บ้านไม่ค่อยทำ ถ้าไม่มีแม่ นะคะ ว้าว ต่อไป จอจานตัวที่สี่ สีอะไรคะ สีอะไรสีเยอะมากเลย
สีเขียว
green
กินสีเขียว
สีเขียวเหนียวซับ อย่าให้เห็นพื้นสีขาวนะคะ ใจเย็นหน่อยนะคะ
ค่ะ
อ่ามาเลย
ตรงนี้ด้วย ตรงนี้ด้วย
มาเลย อ่า
นี่ ตรงนี้ด้วยนะ
อ่า โอเค อ่า อย่าให้ออกเส้นนะ อย่าเห็นสีขาวนะ ให้เห็นสีเขียวกลืนไปเลยนะ อย่าให้มีสีขาวนะคะ อ่า ย้ำหน่อยค่ะ ย้ำ เออ ย้ำให้มันแบบสวยๆ
ไม่เจ็บมือเลยหน่อย
เก่งไง เนี่ย เอาเกียร์อีกสีอีกหน่อยสิ ทำไมสีเขียวมันไม่เนียนเลยอ่ะลูก อ่า เวลาแต่งหน้าเรายังแต่งหน้าให้เนียนๆ อ่ะ นี่เห็นไหม นิดนึง จิ๋วนึง เออ โอเค ต่อไป
สี
สีตัวที่ห้า สีอะไรคะ สีอะไรคะ สีบลู น้ำ
หืม
สีน้ำเงิน อ่าในจอจาน
สีน้ำเงิน
อ่า บลู
บลูสีน้ำเงิน
อ่า ระบายสวยๆเลย ให้เห็นสีขาว สีอย่าเพิ่งออกไป สีเห็นไหม ยังเห็นสีขาวอยู่นั่น เออ อืม เก่งมาก
ตรงนี้ตรงนี้ มากมากเกิน
อืม อืม
สวยเกินนะ ไม่ออกเส้นด้วย แต่ว่าออกเส้นนิดเดียวเองนะ
ใช่ ต่อไปอย่าให้ออกเส้นนะคะ
ค่ะ นี่
อ่า เกียร์ เกียร์ เกียร์สีสิ
แค่
เกียร์สีสิ เออ เกียร์สีข้างๆเห็นไหมยังเป็นน้ำเงินจางๆ เออ โอเค ต่อไป จอจานตัวที่หก สีอะไรคะ
สี
สีอะไรเอ่ย
สีแดง
สีแดง เรด สีแดง
เขียว นี่ นี่นะคะ
ค่ะ
กันนะ
ไปเลยค่ะ จอจานไปเลยค่ะ อ่า อย่าให้พยายามออกเส้นนะคะ
โอเค
ระบบนี้ต้องหมุนนะคะ
มุมซ้าย
หมุนซ้ายถูกต้อง มือขวาใช้เขียน มือซ้ายใช้จับสมุดเพื่อไม่ให้มันเคลื่อนนะคะ
มัน
อ่าแน่แน่แน่
อย่าให้มันจางๆ
อย่าให้มันเห็นสีขาวหรืออย่าให้มันจางต้องทำให้มันเข้มเข้ม
มันละเอียด
นี่ ให้ละเอียด อ่าโอเค
มัน
เป็นยังไงบ้าง ตัวที่หก โอเค ต่อไป ตัวที่เจ็ด จอจานตัวที่เจ็ดสีอะไรคะ
สีเหลือง
สีเหลือง ทำไมไม่เอาสีเลมอนเลยลูก
ตรง ไหน
นี่ไงสีเลมอน
ยังไม่เห็น
สีเทาก็ยังมีตัวเลือกอยู่นะ สีน้ำตาลเคอ่อน สีน้ำตาลแดง
อืม
สีเลมอน
มาก ว่าหนูสวยเกิน
สวยเกินแล้วลูก เกินใคร
เกินหนูนี่
หนอหนอ
แม่จะให้รางวัลไหม
ให้รางวัลสำหรับคนเก่งอยู่ นี่ไง สีที่แม่คุณแม่เลือกมา
นี่
สีต่อไปสีเทาเกรสีเทา
ชา
ตัวที่แปด
สองแปด
แปดจริงไหม
แปด แปดจริง
ถูกต้อง แปด ตัวที่แปด
ก็จะเสร็จแล้ว
แสดงว่ามีสิบตัวหรือเปล่า
กระดูกหนูมีตรงนี้นี้
เออ
สอบมันก็มีกระดูกเหมือนกันนะ
มีสิลูก ในร่างกายเราต้องมีกระดูกนะคะ
ใช่
ถ้าเราไม่มีกระดูกเราก็จะเดินไม่ได้ เราก็จะทรงตัวไม่ได้
ใช
กระดูกใช้ในการทรงตัว
่
อ่า อย่าให้ออกเส้นนะคะลูก อ่ะ ปึ้ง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  อ่ะ หมุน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  หมุนหมุนเกียร์เส้น โอเค อ่า ต่อไปสีอะไร
นี
สีน้ำตาล
่
บราวน์น้ำตาลอ่อน
ตา ใช่ ถ้าน้ำตาลแดงกรุนเลย
ตัวที่เก้า นี่ไงน้ำตาลแดงแม่จัดมาแล้ว หรือเอาสีม่วง purple
เอาสีม่วงก็ได้
เอาสีม่วงก็ได้ ไม่ต้องเอาสีน้ำตาล purple อ่า ระบายให้สวย อย่าให้มันมีอันนี้นะคะ นี่ให้มันออกจากเส้นเนี่ยเกลี่ยสีขาวสิ เออนั่นแหละเออเอาหมุนหมุนหมุน
อืม
หมุนสีไปให้มันมานี้หมุนเออโอเคต่อไป
มอง สีนี่
จอจานตัวที่สิบสีม่วง purple ตัวสุดท้ายจ้า
ใช่ แต่พอให้หนูหน่อยนะ
เว้ยถูกต้องไหมนั่นจอจาน
นี่
นี่พลาดแล้วไหนจอจาน
นี่ไง
ใช่เหรอ
ใช่
เหมือนกันเหรอ
ใช่
เออเหมือนกันเหรอ
แม่ดูสิ
เนี่ยดูสิกับตัวเนี้ยตัวไหนเหมือนเหมือนกันเหรอเนี่ย
เออ
ตัวไหนเหมือนยังไง
นี่
ตัวอะไรวออะไรนะ นี่วอแหวนนะลูกแน่ว่าแล้วว่าแล้วคนเก่งมันจะตายตอนจบ
โอ
จับ้ดีๆจับสมุดดีๆสิ พลาดเห็นไหมคนเก่งนี่แหละเขาเรียกว่าประมาท ความประมาทอ้าวจอจานไหมคะ ใช่จอจานไหมไม่ใช่แล้วหนูระบายทำไมไหนตัวไหนจอจานนั่นแหละระบายเลย
ไม่
สีอะไร purple
อืมดิว
น่าลืมนี่แหละเขาเรียกว่าประมาท
อะไรประมาท
ก็พี่คิดไง
หัวสมอง
ประมาทตัวเองเกินไปว่าฉันว่าฉันเก่งเห็นไหม เกือบตายตอนจบเห็นไหมไประบายวอแหวน
ว่าแหวนลงคาเลย
วอแหวนลงยา แน่แน่ระบายสวยนั่นเริ่มจะออกเส้นแล้วนั่นเกลี่ยสีด้วยนั่นเห็นไหมมีสีม่วงจางๆมีพื้นสีขาวนั่น หมุนหมุนหมุนเกลี่ย หมุนเกลี่ยสีหมุนหมุนรอบนึง เนี่ยตรงนี้เห็นไหมจางๆเนี่ย โอเค
ตัวนี้
อย่าลืมระบายจอจานใหญ่ด้วยจอจานใหญ่เอาสีอะไรคะ
อืม
สีเดียวจุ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 สีอะไรดี ยังไม่มีสีอะไรในนี้
เอาสีนี้
โอเค ระบายสวยนะจอจาน
ทำเฉย
จอจานเขาจะระบายสวยไหมอย่าไประบายในวงกลมนะระบายแต่อยู่ในเส้นนะ โอ้โหจอจานเขาจะเด่นไหมคะจอจานตัวเบลอเลย เขาใช้สีแดงนะคะ เขาจะมีสีแบบพาสเทลไหมนะเขาจะเป็นสี color ไหมนะผสมสีไหมนะ อ้าวเกลี่ยสีแดงลงไป เกลี่ยสีแดงอย่าทำแรงสิลูกค่อยๆดึงมือลงไป เดี๋ยวดึงแรงเห็นไหมมันเลยเส้น นี่เขาเริ่มจะเปลี่ยนสีละ มันรู้นี่เขาชอบสีนี้เลยใส่มันไปเลย ถ้าสีนี้มามันก็กลืนกันเลยนะคะ สิบเอ็ดนาทีในการทำใบงาน เอามาแล้ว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 จอจานมาแล้วจอจานมาแล้วโอเค โอเค
เย้
โอ้เสร็จแล้วอ้าวตัวอะไรคะพยัญชนะอะไร
พยัญชนะ
จออะไร
จอจาน
อ่าจอจานอันนี้ก็เรียบร้อยไปกลับไป หน้านี้เลขสองแตงโมมีกี่ชิ้นคะนับ
เย้ หนึ่งสอง
อ่ากี่ชิ้นสอง
เลขสอง
อ่าเลขสองต่อไป
ไปเล่นได้
จับคู่นะคะเสร็จเรียบร้อยอันนี้ก็ เขียนพยัญชนะเสร็จเรียบร้อยนี่ก็จับคู่ผลไม้นะคะแล้วก็
เรียบร้อยค่ะ แมว
ชื่อเด็กหญิงอะไรคะเนี่ย
แมวมันเต็มแล้วค่ะ
เด็กหญิง ยังไม่เต็มค่ะนภัสนันทวีธงนะคะบ๊ายบาย
เต็มแล้วมาเชื่อ